สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Yaisom ก็สิมาพรวนดินพรวนหญ้าคือเก่าค่ะ แต่มื้อนี้เป็นต้นพริกพี่น้อง ตั้งแต่ปลูกมาก็อากาศร้อนเลย ยังบ่หนาวจักมื้อค่ะ หญ้าก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าดินชุ่มเนาะค่ะพี่น้อง พรวนก่อนหน้านี้แล้วก็ประมาณ สี่ห้า วันค่ะ ยังไม่เสร็จ มื้อนี้ก็สิเอาเสียมไม้ไผ่มาพรวนต่อค่ะ ถ้าบ่พรวนหญ้าก็สิหลายเรื่อยๆ มันก็สิเฮ็ดให้เราอยากค้านก็ว่าแม่นเนาะ ถ้าเฮ็ดหลายกว่านี้ ช่วงนี้ก็ดินยังผุอยู่พี่น้อง เพราะว่าใช้ระบบน้ำหยด เปิดใส่ทุกมื้อพี่น้อง ด้านนี้พรวนก่อนแล้ว หญ้าก็ขึ้นคือเก่าแต่ก็เบาบาง ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง บางต้นก็ใบงิกๆ โอ้ย ก็ยังบ่มีหลายปานใดค่ะ ก็พยายามเอาออก อากาศแดดร้อนค่ะพี่น้อง อากาศยังบ่เย็น พืชผักก็นานงามค่ะ Yaisom ก็ใช้เสียมไม้ไผ่ก็พรวน พรวนง่ายค่ะ เพราะว่าดินเพิ่งยก ยกร่องยกคูขึ้น แล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดทำบ่ได้ใช้สายยางแบบนี้นะคะ พรวนง่าย ใกล้ๆต้นก็อย่าใกล้หลายเนาะ เดี๋ยวสิเอาต้นพริกขึ้นมานำแบบนี้ <laughs> เราก็ใช้มือไปนำ อันใดยาวเราก็ดึงออกค่ะ ดินชุ่มไปทั่วเลยพี่น้อง ชุ่มไปทั่วเลยด้านอัน ด้านพื้นๆนะ แบบเราพรวนขึ้นมาเนี่ย ปล่อยไว้ยาวกว่านี้งัวเห็นกะลอยเข้าคือเก่าค่ะ นี่กะกัดต้นพริกไปประมาณ สามสี่ ต้นแล้ว เพิ่นลอยเข้า จะเข็ดได้เนาะ เลี้ยงงัวกะบ่ว่ากัน เราก็ต้องเผื่อเผื่อไว้ เฮ็ดสวนเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่กะต้องป้องกันเอาเนาะ ถ้าบ่ป้องกันกะเราก็บ่ได้กินบ่ได้ขายแบบนี้เนาะพี่น้อง ปลูกพริกก็เหมือนกัน ถ้าเราบ่พรวนดิน พรวนหญ้าก็บ่ค่อยงาม หญ้าก็สิแย่งอาหารไป โอ้ ค่อยๆเฮ็ดไปนี่แหละพี่น้อง แดดเราก็เมื่อย แดดก็เซาไป ใครจะมาช่วย Yaisom พรวนดินพรวนหญ้ากันมาเด้อค่ะ แดดฮ้อน เฮ็ดไปตามประสาพี่น้อง เกษตรบ้านๆ ปลูกก็ใส่ขี้หมูเนาะ รองก้นหลุม แล้วก็เปิดน้ำหยดนั่นแหละพี่น้อง ช่วงนี้อากาศร้อนนี่ยังเฮ็ดหยังบ่ได้ แต่มื้อนี้ Yaisom สิเอาน้ำหมักมาลดก่อน พรวนดินพรวนหญ้าเสร็จแล้วก็ใช้น้ำหมัก เท่าที่มีพี่น้อง ผสม ผสมปนเปกันไปนะหั่นแหละ อย่างละเล็กอย่างละน้อย ดีกว่าซื้อปุ๋ยเนาะค่ะ เฮาแบบ Yaisom ผสมในคูถังแล้วพี่น้อง ก็ใช้บัวนี่ เจือจางอีกรอบนึง เพราะว่าช่วงนี้แดดแรงนะ สิเฮ็ดให้ต้นเขาเหี่ยวได้ ก็มีฮอร์โมนไข่พี่น้อง ฮอร์โมนไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักชมพู่ Yaisom โอ้ย แบบเก็บหมักเรื่อยๆนะพี่น้อง ชมพู่เยอะเนาะ ต้นใหญ่อยู่บ้านนะ เวลาหล่นก็เก็บเติมเรื่อยๆ ใส่กากน้ำตาล ใส่ อี เอ็ม ผสมเข้าไป เศษเปลือกสับปะรด เศษแบบขี้ปลาแบบนี้เนาะ ขี้ปลาเวลาเราทำปลาแบบนี้ มันลงน้ำกันพี่น้อง แล้วมีอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง หอยหมัก เออ โอ้ย อันนี้เนี่ยรุนแรงกลิ่น <laughs> กลิ่นหอยหมัก แต่บ่ได้ใส่หลาย เพราะว่าเข้มข้นค่ะพี่น้อง นี่ ถ้าใช้น้ำหมัก Yaisom ก็สิฮดแบบนี้แหละ ก็อยากแห้งอยู่พี่น้องเลย เพราะว่าใช้บัวรด บ่เป็นหยัง นี่รดแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้อง ต้นพริก เฮาก็เบิ่งไปนี่แหละดูแลไปค่ะ มีแมงมากินอยู่ ยามกลางคืนกับใบกระป้องกระแป้ง กินก็เอาออกพี่น้อง บ่เห็นแล้วก็แล้วไป ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ